มีสองหีไงกูเลยไม่ปกติ แต่กูแบบแต่ยังไงกูก็ต้องแบบเฮียปรับตัวเข้าไว้แต่เพราะผลสุดท้ายบั้นปลายชีวิตกูก็ต้องลงลงนรกไง นึกออกปะทุกวันนี้กูก็มีรูที่มันซิงอยู่นะ
รูไหน
จมูกกับรูหู
โอ้ยเป็นปี
ปีสุก
โอ้ยเป็นปีโอ้ย เรามาแช่ออนเซ็นในฤดูร้อน ใครคิด
ฉันเอง <laughs> เฮ้ยแต่มันก็ดีต่อสุขภาพนะแม่
จริงเออ
มันก็ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีอะไรอย่างงี้
โอ้แต่มันรีแลกซ์
มึงแต่มันไม่ใช่แบบเหี้ยกลาง summer แบบนี้เหี้ยกลางเมษา มึงมันคือแบบเมษาฮัลโหลแต่งหน้าแบบ
มึงหีกูสุก เฮ้ยแต่มันดีนะเว้ยมันรู้สึกว่า
ใช่มันจะทำมันจะขับสารพิษเพราะว่ามันจะขับออกมากับเหงื่อ
Relax
มึงมึงต้องพยายามปล่อยโฟลว์
มึงกูต้องการ snow dome อ่ะกูไม่ได้ต้องการออนเซ็น
มึงจะหาสโนว์โดมที่ไหนแล้วประเทศไทยตอนนี้ช่วงโควิดแม่งปิดกันหมดเชี่ย
สโนโดม
ช่องฟิตไง
เข้าไปอยู่ในตู้เย็น
ใจตู้เย็น ทุกวันนี้นะกูละห้องแอร์ได้เลยมึงกูละตรงล่างได้สตาร์ทแล้วกูจะเป็นปี
กูก็อยู่นอกห้องแอร์ไม่ได้แต่แต่กูไม่เข้าใจผัวกูอย่างนึงว่าแม่งเวลาเปิดแอร์อะจะต้องให้ไข่แข็งเลยไหม
เออ
เย็นเกินใช่ไหม
เย็นเกินแม่งกูหนาว
แต่กูแบบแต่ยังไงกูก็ต้องแบบเฮียปรับตัวเข้าไว้แต่เพราะผลสุดท้ายบั้นปลายชีวิตกูก็ต้องลงลงนรกไง นึกออกปะ
กูนึกว่ามันจะบอกว่าอย่างนั้นแต่แต่ยังไงก็ต้องปรับตัวนะเว้ยปรับตัวให้เข้ากันในความสัมพันธ์ถ้าจะอยู่กันยาว คนหนึ่งชอบเย็นคนหนึ่งชอบแบบพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ อีนี่ต้องปรับตัวก่อนลงนรก
ไม่มึง ไม่มึงมึงคิดว่ามึงจะได้ขึ้นสวรรค์เหรอ
อ่ะ after shooting เราพูดถึงเรื่อง after shooting
เป็นไงบ้างคะวันนี้
วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีนะ โฟกัสที่สองตัวนี้เลย
เพราะผัวอีนี่ไม่ยอมมา
มาแต่ไม่ยอมถ่ายด้วยนางเขินกล้อง ไม่เชิงไม่เชิงเขินกล้อง
แล้วแล้วก็จะได้เห็นผัวเก่าเรานะคะที่เราเกาะกินเอ๊ะ
ใช่ผัวผัวเก่าของอีเจนุ้ยอะที่เราพูดไปถึง อี พี ที่แล้วอะว่ามันไปเกาะเขากินว่าเขาไล่ออกจากบ้านแล้วมันไม่ยอมไปมันไปแดกข้าวฟรีอยู่แอร์ฟรี มัน
ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่นางเดินเข้าห้องผัวเก่านางผัวเก่านางจะประมาณว่าความวุ่นวายกลับมาแล้วอะไรประมาณนี้
ความวุ่นวายมาแล้วความวุ่นวายมาแล้วพูดไทยด้วยนะมึง
ไปเป็นภาระเขานะมึง
อ่าเออ
แต่มึงก็ทำงานแลกข้าวไงก็ถือว่าทำงานแลกข้าว
เออ
เขาให้มึงอยู่ได้บุญแค่ไหนทำทำไปเถอะมีที่อยู่
เฮ้ยตอน
เนาะ
ตอนตอนที่กูคบกับมันอยู่นี่เกี่ยงกันเลยนะมึงเป่ายิงฉุบกันล้างจาน
เก
กูเป็นคนที่เกลียดการล้างจานมากกูไม่รู้ทำไม
่ง
เพราะหนึ่งด้วยความที่ว่ากูไม่ทำกับข้าวด้วยกูไม่ทำของกินถามว่ากูทำเป็นไหมทำเป็นนะแต่กูรู้สึกว่ากูไม่อยากเสียเวลาที่จะต้องไปจ่ายตลาดไปเตรียมของไปนู่นนั่นนี่มันก็แล้วแต่คนนะ
ซื้อ ซื้อกินถูกกว่าด้วย
ใช่ซื้อกินถูกกว่ากู
อืม
ตอนที่อยู่กับแฟนเก่าที่เป็นคนอิสราเอลอ่ะจ่ายตลาดจ่ายอะไรอ่ะอุ้ยหมดทีหลายพันสองสามพันแล้วก็กินได้อาทิตย์เดียว
ใช่ ใช่
จริง
ซื้อของมาทำเองอ่ะไม่แพงไปกินข้าวแกงอ่ะถูกกว่า
เรื่องเออเฮียแม่ง คนละมื้อ เออกับมัน
กูร้อนมากเลยตอนเนี้ยขอไปลงบาสโคบาสก่อนไหมเดี๋ยวกลับมา คุยกันไปก่อน
ความอดทนต่ำ
มึงไม่ดีอ่ะ
แป๊บนึง
กูก็ร้อน
เห็นไหมเห็นไหมหน้าเมือกแล้วหน้าเมือกแล้วอายเหงื่อปูละเหงื่อปูละ
เหงื่อกูไหลเหงื่อกูไหลมาถึงปากแล้วเนี่ย
ไม่แล้วคือทุกคนหน้าแน่นไงมึงเหมือนแบบมาทรมานอ่ะเหมือนแบบ
มา
เหมือนมาทรมานร่างกายอ่ะอุณหภูมิตอนนี้แม่งจะสี่สิบอ่ะ
โอ้ แม่งแม่งคือคือเราโง่หรือเราฉลาดวะเนี่ย
อืม ใครใครคิดไอเดียใครคิดไอเดีย
อีนี่
เซน
คือตอนนี้ทุกคนไปกันหมดแล้วนะคะก็เหลือแค่ Queen Sem ค่ะ
ไม่ใช่มึงพากูมาทรมานอ่ะ
I'm sorry don't leave me
กูโคตรทรมานเลยพวกอีเซน
อ่า
มันทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องมาแช่ออนเซ็นตอนช่วงเมษาไม่ถูกต้องอีเซนแล้วเนี่ย
อืม
ถ้ากูไม่ได้อ่างนี่นะกูละลายไปแล้ว
คือ Summer in Thailand someone invite me come to onsen come to hot spring It's fucking good idea fucking fucking good โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงตะคริวแดก
กูจะตาย
โอ้ใจจะขาด
ซุมซุมเหงื่อซุมเหงื่อ
กูจะตายแล้วเนี่ย
ออนเซ็น time ออนเซ็น time ดูเหงื่อหน้าหน้ามันเมือกมากเลยทุเรศสุด
กูแต่งหน้ามาเต็มเพื่ออะไรวะ
ก็คุยกันได้เหมือนกันนะ
จะบอกว่าวันนี้นะคะเหล่าพวกเรานะคะชะนี threesome สามคนวันนี้เราไปทำ photo shooting
ไปถ่ายรูปกันนะคะเก็บโปรไฟล์สวยๆเซ็กซี่ฟิตเปรี้ย
ใช่ ใช่
สวย กูได้ช็อตที่กูชอบเลย
ช็อตนั้นใช่ไหมช็อตกระโดด
ใช่
วันนี้เราอะทำงานได้แบบ professional มาก โอเค photo shooting ของเราวันนี้นะคะธีมก็คือ couple เอ่อ
Sexy couple คู่รักสุดเซ็กซี่แต่ไม่โป๊นะใช่
sexy couple มันคือการถ่ายแบบเซ็กซี่แบบ
มัน
art ซึ่งมันคือเซ็กซี่ระดับแบบ high class อะเนาะ
ใช่
ซึ่งแต่ละภาพที่เราได้มาก็คือแบบ เดี๋ยว
แพงค่ะสวยหรูและดูแพงมา
ใช่
กูเพิ่งบอกว่ากูจะลงนรกอยู่
เราอะตรงปก เราทั้งสามคนอะหน้าตารูปร่างคือตรงปก
ใช่
เวลาเราแต่งภาพเราไม่แต่งเยอะ
ไม่
เราไม่แต่งเยอะ
ไม่อะแค่ปรับสีค่ะ ไม่ได้ค่อยบีบไม่ค่อยได้แบบอะไรอย่างเงี้
ปรับสี
ไม่บีบอะไรเลยค่ะ
ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเห็นที่เห็นขายาวๆส่วนใหญ่จะเป็นมุมกล้องหมดเลย
ใช่ที่ขาก็ยาวอยู่แล้วปะ
ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยดึง
ไม่ไม่เคยบีบไม่ไม่เคยแบบขยายนมบีบเอว
มา
ขยายตูดไม่ก็คือ
ทุกอย่างธรรมชาติ
ธรรมชาติหมด อันนี้หมอให้มาแสนสอง
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไหวกูไม่ไหวกูไม่ไหว
เอาทิ้งกูอีกแล้วว่า ใครชวนกูมาแล้วคนไม่มีความอดทนเลยอีเซนอีเซนตัวดีเลยอีเซนลุกไปสองรอบแล้วเนี่ย
วันนี้ก็ photoshoot ผ่านไปได้ด้วยดีมาก แล้วก็ได้ภาพเซ็กซี่สุดๆ
perfect
high class ที่สุดในความเซ็กซี่แบบ high class ต้องดูว่าชะนีสามคนแบบเราเนี่ยชะนี threesome เนี่ยจริงๆเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยราคาแล้วเราแบบเราบอกเลยนะว่าเราดูแพงในทุกรูป
นี
นอก่จากรูปที่อีเจกระโดดลงเตียง
แต่กูชอบมากเลยรูปนั้นกูชอบมากเลยเพราะกูแบบกูชอบอะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้าน
แค่นั้นแหละ
มึงอะไม่ใช่คนปกติอีเจ คนปกติเขาไม่ทำกันอย่างนั้น
กูมีสองหีไงกูเลยไม่ปกติ ทุกวันนี้กูก็มีรูที่มันซิงอยู่นะ
รูไหน
รู้ตูดเหรอ
จมูกกับรูหู
กูร้อน จบเหอะ
ไปเถอะไปละไปละกูกูไม่ไหวกูไม่ไหวกูไม่ไหวแล้วกูร้อน
วันหน้า